ขาวพันธ์พยัคฆ์เพชรเมืองคอนชนกับนินามสายรุ้งขาวพันธ์พยัคฆ์ชนกับนินามสายรุ้ง ครับคุยข้ามไปแล้วนะครับนี่คือนินามสายรุ้งนะครับนินามสายรุ้งเรื่อยเท่ามาก้องหนองยีน ขายโคควรไอ้วังครับ พระตาลุงนะครับ ขาวพันธ์พยัคฆ์เพชรเมืองคอนนะครับขาวพันธ์พยัคฆ์เพชรเมืองคอน เรื่อยเสื้อเตีย ข้องผีนุกบอลเมาปัตตลุง ดำกับข้าวอะไรครับดำกับข้าว ตัวนี้ทำต้นยาชนกันสู้นะครับ เป็นลานกับ สู้กันนกกับ สู้กันนก ไป
เราเป็นยาวๆไม่รู้
นี่ปลายยอด ได้แล้วยัง คอยดำทำกระมังกับเสียงดังเดียว
มามือเลยนะครับ เดี๋ยว16 16 17มันมามือ
ความสู้ที่หรือมาเยอะแล้ว
นี่จะคนนอนนู่น
เล่ก้าวปลายยอดยัง ไฟดำไม่สะดุ้งไม่สะเทือนไม่เลื่อนลัน นี่โดนกลางแล้วไม่ไปที่ขึ้นมา มีเสี้ยวมีเสี้ยว ได้กลางดอกเดียวแมวเลย ได้กลางดอกเดียวปิดจากเลย ได้กลางดอกเดียวปิดจากเลย แมวแล้ว หน่วยยิกร้อยๆนี่การยิกหมากหน่วยเหนื่อย <laughs> ยิกอีเดียวพอ ไปดักหน้าไปดักทางออกเดี๋ยวมันไปทางนู้นเดี๋ยวหน่วยไปดักทางออก หน่วยไปดักตีตู้ ก่อนมาตรงนี้หน่วยก่อยเสียบ <laughs> ก็ชนกันไม่นานนะครับคนนี้ ก้อยข้าวนะครับ ขาวพันธ์พยัคฆ์เพชรเมืองคอนกับเรือไอเสือเตี้ยก็เป็นก้อยชนะครับ